โชคดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ถ้าคุณรู้จักการใช้สามพลังทวีนี้ ที่จะทำให้โชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาคุณราวกับเขื่อนแตก ข้อที่หนึ่งเลยนั่นคือพลังทวีแห่งความคิด จงคิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการ จงพูดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการ และจง action ลงมือทำราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราหว่านอะไรออกไป เราย่อมได้ผลลัพธ์เป็นสิ่งนั้นตอบกลับมาเสมอค่ะ พลังทวีที่สองนั่นก็คือพลังใจ พลังใจจากภายนอกได้มาแป๊บๆเดียวก็หมดไปฟูฟูแฟบแฟบแต่กำลังใจที่มาจากตัวเราเองเราสร้างเองได้ตลอดเวลาและทันเวลา ดังนั้นจงเรียนรู้วิธีที่จะสร้างพลังใจให้กับตัวเอง อยู่กับใครแล้วไม่มีความสุขก็ออกห่างฟังอะไรแล้วหดหู่ก็อย่าไปฟัง เชื่ออะไรแล้วตัวเล็กตัวน้อยลงก็อย่าไปเชื่อ จงกลับมาเลือกคิดเลือกพูดเลือกเชื่อในสิ่งที่ทำให้คุณมีกำลังใจ พลังทวีที่สามนั่นก็คือการสำนึกรู้คุณ ยิ่งคุณขอบคุณสิ่งที่มีคุณจะมีเพิ่ม แต่ยิ่งคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มีมันไม่ดี สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆหายออกไปจากชีวิตคุณหันกลับมาขอบคุณซาบซึ้งทุกสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะมีเพิ่มอีกมหาศาล มาสร้างตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี คุณจะมีโชคดีได้ไม่ต่างจากคนอื่นเลย